สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชชาออนปริญญาวิวัฒน์กุล อายุ 12 ปี รหัสสมาชิก 64-700019 วันนี้หนูจะมาพูดถึงวิธีการป้องกันโควิด-19 ค่ะ ด้วยมาตรการ DMHTTA D Distancing เว้นระยะห่าง หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับผู้อื่น M Mask wearing สวมหน้ากากตลอดเวลา Hand wearing ล้างมือบ่อยๆ T Testing การวัดอุณหภูมิ T ไทยชนะ ติดตั้งแอปไทยชนะ A หมอชนะ ติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคน เว้นระยะห่างอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ขอบคุณค่ะ